โอละนอ เอาละฮะนี่ปันวันเลยละแก้มเจ้าปันวัน ปันวันเลยละแก้มเจ้าปันวันนี่ละหมอลำกันอยู่ในเขตอุดร อยู่ผ้าพรตัวจริงเลือดนักเลงทั้งลำบ่ตกต่ำคนใดลำใดพอสมควร มวนบ่มวนโปรดอภัย พวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ขันเจ้าว่าผู้ใดลำดีขันเจ้า ว่าผู้ใดลำไข่เชิญเจ้าจ้าง มาใส่ มันลอง โอ้ยละนอ เว้า สู่ปล่อยเบา สำน้อย ขี้เมา เบาสำน้อยบ้านเฮาเอ๋ย พอเอ้ยขันอยู่น้ำไห้หน้าอยู่น้ำแก่หัวแก่ห้าวเพิ่นเอิ้นขี่กระโมยเด้อ มันเฟื่อยอยู่รอนี่เพิ่นเอิ้นขี่เหลา <laughs> เอาละฮะนี่เพิ่นว่าเด็กมาแล้วเพิ่นว่าสวยมาแล้วเพิ่นว่าตอกกับตอกแนวใดกะบ่ห้ามดอกหมอลำสมบัติ เข้ากับน้ำบ่แซ่บกะกินฝนตกลิ้นไถหน้าเดือนเก่าล่ำนี่เพิ่นบ่ให้เว้าความเก่ามันสิเล่าผิดกันเราใส่แก้วใส่ขันไว้โดนมันเจิดเพิ่นว่าคนตามืดซองบอยโนนปลาข้าวมุนสิไลคัดกับแขนี่ละมองคอยพิษหู โอ้แม่ใหญ่อันนี้คือล่ำดีแต่ว่าซั่น ข่อยกับเจ้าจะไปเป็นพี่เป็นน้องแล้วเด้อบัด อ่านั่งอยู่ดีๆละ เอาสาธุยายบาป ว่าเอิ้นข่อยไม่ใหญ่เนาะ เข้ากับน้ำบ่แซ่บก็ให้กินฝนตกลิ้นไถหน้าเดือนเก่าล่ำนี่เพิ่นบ่ให้เว้าความเก่ามันสิเล่าผิดกันเพิ่นว่าเล่าใส่แก้วหรือว่าเล่าใส่ขันไว้โดนมันเจิดเพิ่นว่าคนตามืดซองบ่เห็นหนเพิ่นละว่าป่าเข้ามนสิไลกัดกับแค่เพิ่นละว่าโจดกับแกเป็นของธรรมดา ธรรมดาคันเอาละเจ้าไปคาละนังถูกทาเอาละเจ้าไปคาละนังถูกทาพี่มอล หมอลำข่อยบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าไปขาละสู่สามเมื่ออยากให้เอิดเกินเด้อขาละมาคือเก่าเต็งเล้งเต็งเล้งเต็งเล้งเต็งเต็งเล้งเตะพะเล้งเต็งเล้งเต็งว่าเจ้าเก่งว่าเจ้าเก่งไปตอบกกตาละคาละกกตานมันข่อยสิว่าเจ้าเก่งเต็งเล้งเตะพะเล้งเต็งเล้งเต็งเต็งเล้งเต็งเล้งเต็งเล้งเต็งว่าเจ้าเก่งว่าเจ้าเก่งไปนำของมา ของหมาแล้วได้ลูกออกมาว่าสิว่าเจ้าเก่งเต็งเล่งเตะบะเล่งเต็งเล่งเต็งเต็งเล่งเต็งเล่งเต็งเล่งเต็งว่าเจ้าเก่งว่าเจ้าเก่งหลายตีทั้งเอวบาดค่อยคอเอานิ้วมือวันหน้าชิง หน้าชิงเต็งเล่งเตะบะเล่งเต็งเล่งเต็งเต็งเล่งเต็งเล่งเต็งเล่งเต็งพวกผู้ชายว่าตั้งแต่โตเก่ง โตเก่งขั้นผู้หญิงบ่เด้ง บ่เด้งขั้นผู้หญิงบ่เด้งผู้ชายนั้นซ้ำ ซ้ำเสือ เอาเด้อขันเว้าพื้นละบะลำเป็นลายวาดเว้าพื้นละบะลำเป็นลายวาดลำเด้อแม่ลำเด้อแม่แบบน้ำตนตาไปละมาแข่งลำสิงละข้าเกี่ยวสะเพงเดินดงโลโคเกี่ยวสะเพงเดินดงโลโคฟังเด้อหมู่ฟังเดิมหมู่สิลำพินซ้ำสะพะเหตุได้ลายลายลำเกี่ยวลำเก่งว่านั้นเด้อมาโลกปกเปก ปกเปกละมาโลกปกเปกเพ่งหิวแซ่คิวก็เล่นมาแล้วจนหิวภาษากุนเพ่งหิวหรือเด้อแม่เด้อกะสิมักบาดเหี่ยวลำเหนียวสากลเด้อสิเกี่ยวเด้อละสิวละละมาสิงเกี่ยวหอยสิมักเกี่ยวหอยหยอกกว่าเขาลำวาดเฮาเกี่ยวกันถึงหา ถึงหากะลาว่าของเฮาวันล่างอยู่หัววันทางลำเด้อ นั่นเด้อวัดพอละขตังขึ้นโคกพูนโนลำวาดขึ้นทันละผู้โนเหวสังกิน กิน กินตีเบ้าดอกเงินมันขาดเสียงแค้น
นี่แหละกันเป่าแคนใส่ผู้สาวมันมันตัว
คือกันในละก็ได้ เป็นจังไรเนาะผู้เบาเก่าคุ้มทั้งนี้เนาะ ลำใส่แต่แค้นจะเข้าก็เนาะตาเนาะ เออ ผู้เฒ่าว่าลำใส่แค้นให้ฟังแสบๆจักบาทแน่ว่าสั่นว่า พ่อให้อาจารย์ท่องเล่าไปหาเทคแค่แขก เอออีหยังกับพ่อสู่อดเด้ออาจารย์ท่องเด้ออดเอา คอยนี่เป็นก้อนเจ้าเราเป็นกำพร้า เป็นตั้งแต่อายุสองขวบพอ พ่อบุญธรรมก็มาเป็นวังใดหันอีก แล้วก็แม่ก็เป็นแต่ปีสามห้าพุ่น ให้ว่าเป็นกำพร้าจนชิ่งก่อยก็ได้ สามเที่ยวแล้วเด้ ยังแต่กำพร้าบักห้าอยู่เฮือนล่ะเพราะท่านไป สาธุเว้ากันให้อยู่ดีมีแห้ง <laughs> ให้พญาติพะเยาหายไปได้ต้นเอ้ย ยังบ่ทันได้กำพร้าผัว กำพร้าพ่อกำพร้าแม่นี่มาเบิดแล้วล่ะคอยประสบการณ์เยอะ เว้าให้ไข้เครียดที่ซื้อดอก ลำนั้นเอิดกะหาเต็งกองคอนแห่งดีละชะนีแข่งไม่ว่าไม่ไหวละในแม่ละสามแน่ สามแน่ สามแน่ลำนั้นเด้อเสแก่กะไร กันได้แบบคนย้อนหอนแขนลำวาดกองซองหน้าลำวาดใส่ซองงาลำวาดนำตุนลีอยู่ผ้าพรละว่าใดละก็ได้แบบลำให้สุภฟังหรือสิตั้งลำกันไปไหม ไปไหมละสิลำไก่กับแบบเข้าทางแดนหลังลำนั่นเลย นั่นเด้อละพวกโบกพวกปังเยี่ยมโบกมากระไซแม่เอ้ยแม่ลำวาดผัวเมียตายลูกพลอยทั้งคนลำวาดพินสามสินตรงเต่งตรงเตเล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  ตรงเต่งละวากาแต่ก่อนเป็นกอละข้อหอนแห่งดี อ่ะ เป็นจังไดบัดนี่หมอลำผู้ใส่อึดไหลสองต่อหนึ่งบ่ <laughs> เปรียบเป็นหมอลำหมอลำปีซ่าเราได้ลำ <laughs> หมอลำสมบัติซาไปสามวินี่มึงเซ็ตกูว่าสันว่าอ่ะ ธรรมดาล่ะเนาะแม่เนาะอาชีพหมอลำ อ่ามือนี่ถือไว้ขี่ไก่เงี้ยเขาตาเพิ่น มือต่อไปขันขี่ไก่เงี้ยเขาตาเฮาเพิ่นกะสิซอยเฮาเอาออก ชีวิตน้ำกันชีวิตเดียวกัน ขึ้นชื่อว่าลูกศิลปินคือกันอาจารย์พ่อก็ไปน้ำหลายคน สร้างคนงามความดีไว้หลายพี่น้องทั้งน้องบัวกะมา หมอลำสายตา ฟ้าหวน ทั้งเมืองเลยหมอลำลำเตยทั้งน้องค่ายหมอลำสมพงษ์เขตโนนสังกับหมอลำสมบัติ เขตอำเภอเมืองนี่มือแรงแห่งสีมาอีกได้บ่า เจ้าภาพนี่ขางัววังสองตัวนี่อิ่มบ่บุ <laughs> บอกแล้วว่างานหานี่มันยากตัวพอ อ่ะ ฉะนั้นแล้วคนเฮาเกิดขึ้นมา ให้ฮักกัน ความตายนี่แขนข้อสุบาทยางตื่นเมื่อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง คือคุณยายคูณนี่ล่ะเล่าก็ไปตามอายุไข อ่า พญาติพะเยาก็มาลบกวนแต่โดนละละ ก็เที่ยวเขาเที่ยวออกอยู่โรงพยาบาล หาลังเทียกับพ่อกัน อ่าคอยกับพาคนป่วยไป ฉะนั้นแล้วอีแม่ผู้ให้ อีแม่คูณกระไดให้ไปดีสมสุขเด้อแม่เด้อชาติหน้ามีกิ่งชั้นใด ก็ให้ได้เป็นแม่ ผู้โลกก็ให้ได้เป็นโลกร่วมกันอีก ชาตินี้มันเป็นจังสี่ละแม่เล่าเบิดกรรมละแม่คูณกระได ยังแต่ซุ่มเฮานี่ละพอ ยังมีกรรม กรรมอย่างแน่ จังนั่งอยู่น้ำมูนั่นกะกันบ่กรรมอันเดียวกันนี่มาข่อยที่ขายหน้ามาลง กรรมลูก กรรมหลาน กรรมหนี้กรรมศีลกรรมให้กรรมหน้า กรรมเบิด ขันมีหลานแล้วพันมีเหลนขันมีเหลนแล้วพันมีหล่อนเป็นกรรมเป็นเวรเบิดอ่า จังคอยนี่ก็เป็นกรรมแล้วเด้ฮะนี่เป็นกรรมหลานแล้วเด้บัดนี้ ได้หลานแล้วเด้คอยกระไดบ่แม่นธรรมดาเด้ทำทาผู้งามมาเสียเด้ <laughs> ผู้ลังคนว่าเจ้านี่ผู้ซ้ำนี่เจ้า ได้ละบ่เงินเดือนฉันบ่บ่เอาหัวมันละ ไม่ได้ก็ให้เขาไปเอามาให้ <laughs> ว่าเอาเด้เนาะพอเนาะคันได้เงินเดือนแล้วมันแปลว่าผู้เฒ่าแล้วเด้ อ่า ฉะนั้นเพิ่นจังว่าชาติคือความเกิดชราคือความแก่มรณะคือความตายคุณยายคูณเพิ่นก็ได้มรณภาพหรือว่าเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้ว อายุก็หลายเติบฉะนั้นแล้วลูกหลานก็ยังเป็นห่วงเป็นใยความตายนี่แขนข้อโซบาดยางแม่นสิลงอาบน้ำวางไว้ก็บ่เป็น ความตายนี่แขนข้อโซบาดยางเตือน เศร้าเห็นหน้าจังว่ายังความตายนี่ประโดดดังคือเงาเฮาสิไปทางใดกะบ่มีวันมุมแม่นไปเหนือหรือใต้แม่น เฮาหนีไปทาง ความตายนั่นกะบ่ มันล่มมันล่ม ความตายแขนนอกจงขางอยู่น้ำก้น แม่น บ่เศร้า โอ้ยแน่นอน โอ้ยเอ ละนา ฉะนั้นคนเฮาเกิดขึ้นมา พระเพิ่นจังเทศไว้ว่า ให้คิดเห็นความตายมือละลอยเทือ อย่าไปย่านเด้อแม่ความตาย ความตายนี่สามารถไปน้ำเฮาได้เบิดสุมองสุบอน นมกระตายได้เท่ากระตายได้ยืมสังขารเพิ่นมาค่ายืมแล้ววันดีขึ้นดีเขาก็นำมาถามเอาคันถามเอาแล้วคันเฮาบ่มี สมมุติว่าคือจังเฮาไปยืมเงินดอกจังซี่ คันเฮาบ่มีต้นส่งเฮาก็ส่งตั้งแต่ดอกไป ดอกคือหยังคือความเจ็บความปวดไปให้ว่าปวดขาไปหน้าว่าปวดเอว หลายชั่วโมงไกลเป็นมือหลายวันเลยผันเปลี่ยนไกลเป็นเดือนเคลื่อนย้าย ก็เลยเข้าว่าสู่ปีมันเป็นเพราะเหตุนี้บ่คงที่เลยสังขาร หนังเคยตึงก็เลยยานเหี่ยวลงไปตามเรื่องผมเคยดำกะเขาซ้ำตาเคยดีกะมัวมืดแต่เป็นเด็กหนุ่มน้อย หีหินกะซองเห็นบ่แม่นเว้าเล่นเล่นหูกะบ่สัมผัสฟังเสียงหยังกะบ่ชัดคือแต่เฮายังน้อยสังขารคนมันคอย คือใส่ทาน น้ำไหล ผ่าน บอนกับเต่าคงคือที่ว่าดังลังคิดตั้งตั้งแต่ครั้งเข้ายังนุ่มก็ดีหมดกินแนวใดก็ถึงรสแสบนัวบ่ฝืนซ้ำไปทางใด ก็บ่ลายแขนขาบ่หนักนัว มาเสียที่อ๋อมันคือว่าบ่ถือกันกับเฮาแขนขาบ่หนักน่วงมาเสียที่บาดเฮาเฒ่าแก่แล้วเอวนั่นก็กอมลงบาดเฮายางอาศัยไม่ค่อนเท่าผู้เฒ่ายางสามขาความชรามาถึงแม่นเลีกหนีบ่มีพ้น รวยหรือจนถึงเวลามาแล้วพันเปอร์เซ็นต์ก็ต้อง แก่ จำไว้เด้อคุณพ่อจำไว้เด้อคุณแม่สังขารเฮาบ่แพ้แล้วยืมมาแล้วเพิ่นกระท่วงยืมมาแล้วก็ต้องใส่ไปตามวางความเหมาะสมเป็นไปตามเวลาบ่ฮอนฝืนไปได้บางคนเจ็บบางคนไข้บางคนตายบ่มีโรคล้างคนบ่ได้เฒ่าแต่ยังน้อยก็เราตายล้างคนเป็นโรคไล่ได้ทนทุกข์ทรมานพองพิการแขนขาตั้งแต่เยายังน้อยไผกำไรหรือหน่อยสังเกตเอาได้ง่ายๆ ขันผู้ใดกำหลายมีปัญหารอบด้านสังขารนั้นดอกบ่ดีคนเฮาทุกมือนี่อายุบ่ยืนยาว เดี๋ยวนี้หาผู้สิฮอดร้อยบ่มีได้พอ บืนใส่เลขแปดนี่ก็ยากเด้ คนเฮาทุกมือนี่อายุบ่ยืนยาวความชรามาถึงแม่นหลีกหนีบ่มีพ้นถึงเวลามาแล้วแม่นเอาหนังซ้ำเจียวมาดึงไว้ก็บ่ อยู่ เปรียบคือดังคุณยายคุณนี่นางเล่ารถหนีจากหมู่ เอิ้นทอใด ก็มีจอย บ่โง่โค แม่นเต้าคืน บ่โง่โคง แม่นเต้าคืน โอ้ยเด้ ยาย โอ้ยน้อย นา อะ การตาย พระเพิ่นว่าคือกันกับเฮานอนหลับ พระนะ หมอลำจะได้มาหนามึนได้ขอเอาแต่พอเฒ่ามานี่บ่ค่อยอายปานใดตัวแม่พ่อขอขอโลดเด้ หาหมอลำหลายคน หาบอนอวยสบาดนี่ ขอบบุญขอบคุณเงินค้ำกำแจว เอามาแล้วให้ไหลขึ้นไหลกว่าเก่า มืออื่นในถือลอตเตอรี่ผู้บ่ท่านให้กระถือตัวเดียว คันตัวเดียวนี่มีหาเด้อแม่เด้องวดนี่เด้อ <laughs> หาหยังก็หาใส่เอา เยี่ยมหมอแคบเยี่ยม เอาอันนี้สวยมาพ่อปันนี่ได้ยินกูโตผู้บักขาละขอละห้องส่งห้องส่งห้องส่งจากพ่อลุงเด้อจากแม่ป่าลาพร้อมคำกันและเห็นผู้บาคันจากละกะวันละวันละเทียบข้าสาวนางน้องละกะเบ็ดทิ้ง ทิ้ง ทิ้งลีเด่นเขาปากเขาไหนเขาอาน้องเขาอันนอละโกโหคานขันกาท่านั้นมันตักมันกับบันีนั้นนงนั้นสาวนั่งหันใจสั่นมาคือไก่บ้านแม่หมอแค่นเอ้ยเฮ้ย คุณเด้อเทพาเล่นเลย เล่นเลยไปแล้วบ้านยันเฮาก่อนหนึ่งนั่นละมันเป็นเสาเงาเก่าลันพังโขดผู้ผานั่นมันเป็นสนงด สนงดละเงียบเงียนงอแงนมาเด้ออ้ายหมอแค้นย่านคำสัตว์ละอยู่ในดงนี่ละมาละห้องจังใดบินมาจับต้นไม้กันเรียกซื้อลำด่วนมันกวนใจหมดขึ้นดังเสียงแค้นเก่าลังตัวบินกะละวามาเข้าอยู่ในหูดังมือวิมมู วิมมูวันดาละวิมมูเอ้าวิมมูวันดาละวิมมูโลกหมูจนแจ้งยังหนีละกะลุกกะลุกละกะลุกจากกะลุกจากกะพระรันทีเลยไก่สองคนกับหมอแคนสามคนกับหมอลำ หมอลำผู้งำปั่นแต้มแนมบุญนาสลิกาวอดแวบป้าวอดแวบแบบแห่งวละตนน้ำแล่นหนีละชะนีมันให้แขนไม่ให้ดังมาวอนวอน วอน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  โอ้ยนักข่าวส่องใดเนาะนี่เนาะ ส่องไต้หวันบ่ วอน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 ชานี้วอนเราจะถึงงานในเสานั่งไห้อยู่ที่ดินนั้นลันนานวลนานาไทยไอ้เอ้ยสิเลยเป็นก่อนเลยเป็นก่อนละต่อไปลำได้ลำไว้ลำสาไว้ลำสาไปสวยมาเองเก่งสวยมาเองเก่งนี่ละหัวนักเล่งเดือกแห่งคืนนะว่ามีละหอนไปมาโนมาเนียงบับ